รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ภาวะภัยแล้งใกล้จะมาถึง หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องชลประทานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วย เลขานุการกรมก็ได้ลงพื้นที่ติดตามแผนพัฒนากว๊านพะเยาค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับแผนพัฒนากว๊านพะเยาค่ะ ปัจจุบันกรมชลประทานได้ดำเนินการขุดลอกตะกอนดินรอบกว๊านพะเยา รวมทั้งขุดแนวร่องเดิมของกว๊านพะเยาให้กว้างขึ้นค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำแก้มลิงแห่งนี้ให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตร ตลอดจนรองรับการท่องเที่ยวในอนาคตอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาในเรื่องของอุทกภัยที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้น แม้ว่าการขุดลอกยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยกรมชลประทานก็ได้เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่น้ำท่วมขังนะคะ ที่ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบโดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ